รายงานตัวครบ เก้าสิบ วันทำอย่างไร และหาข้อมูลในการทำทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองค่ะ
Good morning.
Good morning.
Just on our way to do a ninety day check-in
อือฮึ
at the immigration. So we'll see what that's like because I've not done it before.
<laughs> ครั้งแรกนะคะ
So
เดี๋ยวเราจะไปรายงานตัว เก้าสิบ วันกันค่ะนะ คะ
see how long that takes.
อือฮึ
I think it'll be quite easy.
เออ we we go early เนาะ
Don't know.
We don't need to wait queue long time but
No. Got the passport,
lock queue อืม
photo,
อืม
the form. So see what happens.
Yeah.
Photocopies of my passport as well.
You got document you are uh, you preparing already?
Yeah.
Yeah. อืมไปค่ะ ไปกันตามกันนี้อือฮึ
Just hope it's right. <laughs>
โอเค let's go let's going <laughs> ไปค่ะ
Let's go.
วันนี้พี่แมวก็จะพาสามีไปรายงานตัว เก้าสิบ วันกันเนาะ แล้วก็จะแวะไปถามทางอำเภอด้วย ถ้าเกิดอยากจะทำสมุดเล่มเหลืองทะเบียนบ้านเล่มเหลืองเนี่ยให้สามีต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะถามเขาว่าจะต้องทำอย่างไร เอกสารอะไรบ้างเนาะ เราไปหาความรู้ด้วย เพราะว่าเราก็ไม่รู้มาก่อน ฉะนั้นไหนๆก็ออกมาแล้วก็ตรงไปถามที่อำเภอเลยนะคะ หรือไม่แน่ก็อาจจะถามที่ immigration ด้วยก็ได้เนาะ ไปกันค่ะ เออเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้เนาะ เพราะเขาไม่อนุญาตนะ ก็ดูเออพี่แมวก็จะถ่ายแต่ข้างนอกเนาะ เดี๋ยวพี่แมวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะคะ หิวข้าวแล้วนู่นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจอดรถตรงนู้น
Car park.
นะคะ นี่อ่ะเข้าไปจอดตรงนี้เลย คิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะทำใหม่เนาะ เพราะว่าคนมาติดต่อเยอะเนี่ย สถานที่จอดก็ยังเอ่อขรุขระอยู่ แต่บริเวณกว้างมากค่ะนะคะ ไม่ค่อย busy เท่าไหร่เห็นไหมคะ car park เนี่ยยังไม่ค่อยเต็มหรอกถ้าเต็มแสดงว่า busy มาก ก็จะมีร้านขายอาหารอยู่ด้วยนะนั่นน่ะเห็นไหมร้านขายอาหาร โอเค we park here นู่นนะคะ ตรงนู้นนู่นเห็นไหมคะนู่นนะคะ เห็นไหมคะน่ะจั่วแหลมๆนะที่เขียนป้ายเอาไว้นะคะ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยองนะคะนู่นน่ะตรงนู้นนะคะ
Rayong Immigration, Map Ta Phut.
โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ ร้อนมากค่ะ
La la la.
ร้อนร้อนร้อนนู่นนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ เห็นไหมคะ เราจะไปออฟฟิศฝั่งนู้นกันค่ะสำนักงาน ตรงนี้จะมีร้านขายของใครหิวข้าวหิวอะไรก็มาทานได้นะ อ่ะ
How many you've got?
ฮะ
How many applications you've got?
อืม นู่นค่ะออฟฟิศนะคะตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยองเรามาถึงแล้วเราจะไปกดบัตรคิวกันค่ะตามมาดูค่ะ
ค่ะที่เขียนเอาไว้นี่นะคะ คือสิ่งที่เราต้องเข้าไปทำข้างในนั้นนะคะ ในออฟฟิศเดี๋ยวพี่แมวจะอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงค่ะ อ่ะมาค่ะจะบอกนะคะ หลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะ เอ่อยื่นเอกสารเราก็เข้าไปกดคิวก่อนนะคะ กดคิวแล้วเราก็ พอได้คิวแล้วนะคะ ก็รอเรียกคิวเนาะพอได้คิวเราก็ไปยื่นเอกสารนะคะ พอยื่นเอกสารเสร็จก็เอ่อรอเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คนะคะ พอเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเองค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่นานค่ะ เอกสารทุกอย่างถูกต้องกลับบ้านได้ค่ะ เดี๋ยวไปฟังนะคะว่าสามีพี่แมว <coughs> จะพูดว่าอย่างไรนะคะว่า เอ่อความรู้สึกที่เข้าไปในนั้นน่ะ ห้าถึงสิบ นาทีง่ายขนาดไหนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะเราจะกลับกันแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะเรากลับกันแล้วค่ะ ฮัลโหลมาแล้ว How long take you?
Oh, five minutes.
อือฮึ
Maximum.
Maximum.
If you got the paperwork and you got the paperwork right,
อือฮึ
you can in and out. It's just if you got some, got a problem with your paperwork.
อือฮึ Take off your mask cannot yeah.
Just if you've got a problem with the paperwork, then
<laughs> อืม
I think it's uh, a bit of a pain if you've got to go home and come all the way back and then queue up again. But no, easy.
อือฮึ Easy don't อือฮึ
Done. Another ninety days done.
ninety day don't
But it's different for different offices. You don't need anything on here.
อืม
You just need your, your T M six card, a copy of that, and your passport.
อืม อืม
That's it.
อือฮึ
Where some need a photo, they need
Yeah.
copy a copy of your full passport.
Yeah.
This one doesn't.
ไปแล้วค่ะเราเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อนค่ะ แมวต้องกางร่มโอ้ยไหม้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่อำเภอค่ะจะไปถามเรื่องสมุดเล่มสีเหลืองนะคะไปติดตามค่ะ
อ่ะมาค่ะจะบอกนะคะว่า เอ่อพี่แมวนะคะกับสามีเนี่ยช่วยกันเตรียมเอกสารเยอะมากเอ่อไม่เยอะเท่าไหร่นะคะไม่กี่ใบนะคะที่ว่าเราดูจากอินเทอร์เน็ตเนาะเอ่อดูจาก Google เอ่อในอินเทอร์เน็ตเนี่ยว่าเออว่าไปรายงาน เก้าสิบ ตัวมีเอกสารอะไรต้องไปยื่นบ้างแต่พอไปถึงจริงๆนะคะสิ่งที่เราเตรียมไปนะคะเขาไม่ต้องการเลยนะคะเขาต้องการอยู่แค่ พาสปอร์ตของคุณนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ <laughs> ใบนี้คือใบเล็กๆนะคะ ตอนที่เราได้ตอนเข้าเมืองอะนะ จากบนเครื่องบินที่ให้เขียนแล้วก็ไปยื่นตอนเข้าเมือง แล้วก็ใบนี้นี่นะคะอันนี้พี่แมวถ่ายเอกสารเอาไว้เนาะ ก๊อปปี้เอาไว้แล้วนะคะ ได้มาโชว์ท่านผู้ชมเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ว่าเราพาสามีไปเอ่ออะไรอะ ไปแจ้งนะคะ ที่ว่ามาพักอาศัยอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกเลยที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เนี่ยต้องเขาต้องการใบนี้ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาก็เช็คเช็คเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะคืนพาสปอร์ตมาให้เรานะคะ แล้วก็ใบเล็กๆนี้ให้เราเก็บเอาไว้ด้วย แต่ใบเนี้ยเจ้าหน้าที่เก็บเอาไว้ค่ะ เพราะว่าพี่แมวไม่ได้คืนมานะคะ แต่เจ้าหน้าที่จะให้ใบนี้มาค่ะนะคะ นี่เป็นใบรายงานตัวครั้งต่อไปนะคะ เขาก็จะแนะนำนะคะ น่ารักมาก เจ้าหน้าที่แนะน่ารักมากค่ะ แนะนำว่าครั้งหน้าเอาใบนี้มานะ ใบนี้นะคะ แล้วก็พาสปอร์ตนะคะ เพราะว่าเราเขาจะต้องมาดูว่าเอ่อที่เราสแตมป์เอาไว้อะนะคะ อยู่หนึ่งปีเนี่ยนะคะ แล้วก็ต้องมารายงานตัว เก้าสิบ วันเนี่ย วันที่เท่าไหร่อะไรถูกต้องไหมนี่นะคะ นี่ค่ะ ก็คราวหน้าพี่แมวไปก็จะเอาสามตัวนี้แหละค่ะนะคะ พาสามีไปยื่นนะคะ อ่ะ อันเนี้ยอย่าลืมนะคะ แม็กติดเอาไว้ในพาสปอร์ตเลย ตัวนี้ก็เหมือนกัน กันหายค่ะ พี่แมวจะทำอย่างนี้ แม็กติดคลิปติดเอาไว้เลย เพราะในนี้เขาก็จะบอกเหมือนกันนะคะว่า ใบนี้ควรจะเก็บไว้ในพาสปอร์ตด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการหายค่ะ คราวหน้าก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหานะคะค่ะ ก็นี่แหละค่ะนะคะ เอกสารนะคะที่เอ่อที่เจ้าหน้าที่แนะนำมาเนาะว่าเขาน่าจะต้องเอาอะไรไปบ้าง ไอ้พวกเยอะๆอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเอาไปแล้วนะคะ ตัวนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บไว้เรียบร้อยแล้ว แต่นี้พี่แมวก๊อปปี้เอาไว้ เผื่อมีอะไรเนาะเขาเรียกหรือว่าเราต้องการอะไรอีกเนี่ย ก็เป็นการ safety ขั้นหนึ่งนะ ตัวนี้อย่าลืมนะคะ แม็กติดเอาไว้ในพาสปอร์ตของสามีของท่านผู้ชมเลย เพื่อกันหายนะคะ เวลาจะออกมาใช้ก็แกะลูกแม็กออกนะ อันนั้นก็ใช้เสร็จแล้วก็แม็กหนีบเข้าไปกันหายเนี่ยหนีบไปหน้าไหนก็ได้นะ เอาละค่ะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะ คราวนี้ก็จะมาบอกว่าพี่แมวไปกันต่อคือสอบถามเรื่องทะเบียนบ้านสีเหลืองของสามีนะคะ จะทำอย่างไร เจ้าหน้าที่ก็แนะนำมาดีค่ะ
Done.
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 In the car. Now we're going.
Happy in the car now we
What we're going to do? Oh, we're going to find out information on the yellow book.
Mm-hmm. How much for uh certificate for
For apply for a yellow book?
For apply for yellow book.
Well, if you need, that's five hundred baht, so I'm not getting it till we find out what we need.
Five hundred baht. Uh, how long can stay uh, use that? Two months เนี่ย
Two months at this office it lasts for.
อือฮึ อืม last for two months อือฮึ
It's valid.
อืม
You don't have to get another one, it's just valid, so you could you got to use it within two months
อืม เดี๋ยวเราจะ ไป
to do your, your yellow book.
yeah yellow book แต่ we find out นี่นี่ what yellow book we need.
So we're gonna go
อือฮึ
there when I know which way it is, which I don't know.
อือฮึ Go the main road อือฮึไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปถามอำเภอว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะคะเอ่อตอนนี้เราถามที่ immigration แล้วว่าเราจะทำสมุดเล่มเหลืองให้สามี ต้องเอาอะไรบ้างเขาก็บอกว่าต้องเอาหนังสือรับรองจากที่นี่ไปนะคะเออแล้วก็ไปติดต่อสอบถามแล้วว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะ แล้วก็กดคิวเข้าไปเนาะเออแล้วทางพนักงานก็น่ารักบอกว่ามีแบบฟอร์มหรือยังคะเอ่อที่จะกรอกขอไปรับรองบอกยังไม่มีค่ะเขาก็ให้แบบฟอร์มมาน่ารักมากนะ แล้วก็บอกเอ่อค่าใช้จ่ายก็ห้าร้อยเนาะแล้วก็อยู่ได้ถึงสองเดือนนะใช้ได้ถึงสองเดือนอ่ะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเรายังขอแต่ใบกรอกนะคะ แบบฟอร์มมาเอ่อขอขอขอเรื่องของใบรับรอง ขอแบบฟอร์มมาก่อนนะคะ แต่ยังไม่ได้ขอเอ่อเขียนนะคะ ทีนี้เราจะไปที่อำเภออืมไปที่อำเภอไปถามนะคะว่าต้องการอะไรบ้างเอกสารนะคะ เพราะว่าจากที่พี่แมวดู YouTube ของเพื่อนๆบางคนเนาะพี่แมวก็ไม่แน่ใจ เพราะเขาบอกว่าบางอำเภอจะไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเราต้องไปถาม ถามไปไปถามก่อนค่ะ ตามมาดูค่ะ Let's go อือฮึมาแล้วค่ะใกล้จะถึงอำเภอแล้วค่ะ
Where is it?
Over there นี่
Past the bridge.
Yeah, over there in this out
Here.
over there not here.
Over where?
นั่นน่ะเห็นไหม Yeah, truck in น่ะ
Where that truck's gone. Well, that's the coffee shop, isn't it? Why is that only one way?
Yeah, this out.
Can you not go in that way, no?
อืม Yeah, one way. uh-huh.
Is it in here?
Yes.
In this here?
Yes. ไปแล้วค่ะ Nearly garden นะ See garden อือฮึไปกันค่ะ เดี๋ยวพี่แมวจะขอตัวเข้าไปถามข้างในอำเภอก่อนนะคะ ไปถามพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ทำเกี่ยวกับด้านสมุดเล่มเหลืองของคนต่างชาติเนาะว่าเป็นอย่างไร ต้องการเอกสารอะไรบ้าง แล้วต้องเอ่อนัดตอนไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะออกมาเล่าให้ฟังกันค่ะนะคะ
อ่ะมาค่ะ เมื่อไปถึงอำเภอแล้วนะคะอืม พี่แมวก็เข้าไปข้างในเนาะ ก็เจ้าหน้าที่ก็แนะนำนะคะไปช่องนู้นช่องนี้อะไรอย่างนี้นะคะว่าเอ๊ะมาติดต่อเรื่องอะไรยังไงนะเราก็บอกเข้าไปจุดประสงค์ที่เราจะมานะคะก็ไป หาเจ้าหน้าที่คนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาเออเราก็บอกว่าเรายังไม่ได้มาทำเพียงแต่ว่าจะมาขอข้อมูลและจะมาเออ อยากทราบรายละเอียดว่าต้องทำอย่างไรบ้างต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเจ้าหน้าที่น่ารักมากค่ะนะคะเจ้าหน้าที่ก็อ้าวเดี๋ยวจะให้เอ่อก็บอกว่าน้องมาดูแล้วกันนะว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่ต้องใช้นะคะ แล้ว น่ารักมากเลยคือว่าเราไม่รู้เรื่องอะเนาะ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานนะคะอันนี้พี่แมวไม่รู้จริงๆไม่ทราบจริงสมัยก่อนเนี่ยจะจะว่าพี่แมวไม่ฉลาดก็ได้นะคะคือว่า แต่งงานเราก็ต้องไปทำหนังสือรับรองการเป็นนางนะคะ นะแล้วก็ไปทำหนังสือรับรองเอ่ออะไรอะรายงาน <coughs> เป็นเอ่อรายงาน จากฐานข้อมูลทะเบียนครอบครัวนะคะ พี่แมวแต่งงานตั้งแต่เดี๋ยวเล่าก่อนนะคะพี่แมวแต่งงานตั้งแต่ปี สี่เจ็ดเนาะสี่เจ็ดหรือสี่แปดเดี๋ยวก่อนนึกก่อนนะมันพศมันมันคนไทยกับฝรั่งมันต่างกันประมาณนั้นนะคะ <coughs> ปีสี่แปดแล้วกันนะสี่ประมาณเนี่ยระหว่างสิ้นสี่เจ็ดขึ้นสี่แปดนี่แหละค่ะพี่แมวจะแต่งงานนะทีเนี้ยสมัยนั้นน่ะ เออเขายังไม่มีข้อมูลนี้ขึ้นมานะน้องคนที่เช็คในคอมพิวเตอร์ก็บอกพี่มันไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มันไม่มีว่าพี่ไปเอ่อ ทำเรื่องเกี่ยวกับขอเปลี่ยนนามสกุลนะคะแต่งงานต้องไปทำเรื่องขอเปลี่ยนนามสกุล แล้วก็ไปทำเรื่องขอเปลี่ยนคำนำหน้า นามด้วยนะคะอย่างเช่นนะจากนางสาวก็เป็นนาง อ่ะยกตัวอย่างเช่น พี่แมวแต่งงานปีระหว่างสี่เจ็ดถึงสี่แปดเนาะ ไม่ได้ไปขอ เปลี่ยนนามสกุลเพราะช่วงนั้นยังไม่มีคิดว่ายังไม่มีกฎหมายออกมานะ เพราะว่าพี่คนที่ออฟฟิศเขาบอกว่าเพิ่งจะมีเริ่มต้นมีให้ไปขอเอ่อทำหนังสือเปลี่ยนนามสกุลได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะจากข้อมูลที่ได้มานะคะ ทีนี้พี่แต่งเออพี่แมวแต่งงานก่อนเนาะก็ไม่มีทีนี้ก็เลยบอกว่า พี่เออก็เลยพี่เขาก็แนะนำว่างั้นก็ให้ขอ เป็นเอ่อคล้ายๆกับหนังสือรับรอง นะเขาจะเขียนว่าขอรับรองว่าเป็น รายงาน เป็นเออเป็นรายการจาก ฐานข้อมูลทะเบียนครอบครัวเพราะว่าเปลี่ยนนามสกุลก็สามีเราก็มาเป็นครอบครัวเราเนาะพอเราแต่งงานทีเนี้ย ใบนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมทำหายหรือว่ามีแล้วแล้วทำหายแต่พี่แมวไม่มีพี่แมวไปขอนะคะไปขอไม่ใช่ไปขอทำใหม่นะอันนี้ไปขอแค่เป็นเอ่ออะไรอะ แจ้งความจำนงว่าเราจะไปใช้อะไรนะเพราะว่ารุ่นพี่แมวไม่มีการทำนะ ต้องมาทำไอ้พวกที่แต่งงานรุ่นปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดเนี่ยเขาเริ่มมีกฎหมายและให้ไปทำใครแต่งงานกับคนต่างชาติหรือต้องการเปลี่ยนนามสกุลก็ให้ไปทำ หนังสือรับรองเปลี่ยนนามสกุลนะคะ ก่อนที่จะได้ใบนี้มา พี่คนที่อยู่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใน ออฟฟิศเนาะ ที่ อำเภอก็แนะนำมาดีอีกแล้วค่ะ ก็แนะนำ นะคะ ก็แนะนำมาว่า น้องจะต้องไปแจ้งความก่อนนะคะเพราะเราต้องมีเอกสารแจ้งความแนบมาด้วยนะ พี่แมวก็พอดีโชคดีค่ะสถานีตำรวจกับอำเภออยู่ติดกันเลยเดินไปแค่เออเออ สองนาทีก็ถึงนะ <coughs> ก็ไปแจ้งความวันนั้นเลยค่ะนะคะก็ไปแจ้งความนะคะ ขึ้นโรงพักค่ะคราวนี้จะไปแจ้งความ แจ้งความเปลี่ยนชื่อสกุลคือนามสกุลของเราแล้วก็ ใบรับรองคำนำหน้านามคือก็ นางสาวนางอะไรอย่างเงี้ยนะคะหายนะคะ แต่ ความโชคดีก็ไม่มีเสมอไปหรอกค่ะ ไปที่อำเภอนะคะก็ไม่รู้นะคะ คือว่าพี่แมวก็ได้แต่ใบเปลี่ยนนามสกุลมา แต่ใบคำหน้านำหน้านามอ่ะไม่ได้มานะคะเอาใบแจ้งความไปยื่นนะใบแจ้งความจะมีตาคุดแล้วก็ เอ่อมีปั๊มแดงนี้ เอาไปยื่น น้องสงสัยน้องเขาคงจะ อ่านไม่หมดอะว่าพี่แมวแจ้งความอะไรมั่งเนาะพี่แมวแจ้งไปสองหัวข้อคือเปลี่ยนนามสกุลนะคะแล้วก็เปลี่ยนคำนำหน้านามหาย เผอิญก็ได้แต่ตัวนี้มาเดี๋ยวพี่แมวต้องกลับไปอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นขอเตือนนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลายท่านผู้ชม ถ้าเกิดเราได้เอกสารมาไม่ครบ <laughs> ให้รีบกลับไปขอใหม่เพราะพี่แมวก็ตื่นเต้นนะเนาะว่าสมัยพี่แมวไม่มีทำก็เลยเอ้า อ่ะพอมาอ่านเอ้าแล้วคำนำไอ้คำนั้นนำหน้านามอ่ะไม่เห็นก็มีเอ่อใบนี้มาให้เราเลยใบรับรองเดี๋ยวพี่แมวต้องไปขอใหม่นะนี่คือความผิดพลาด ไม่ละเอียดรอบคอบของพี่แมวเองที่ไม่เช็คก่อน ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวันเราจะทำจริงๆเราก็ค่อยไปขอใหม่แล้วกันไม่ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าสถานีตำรวจกับอำเภออยู่ใกล้กันของพี่แมวสะดวกแต่ของท่านผู้ชมถ้าไม่สะดวกก็รีบไปจัดการเลยนะคะ อ่า <coughs> เนี่ยค่ะ ก็ ก็เก็บใบนี้เอาไว้นะพี่แมวก็จะเก็บใบนี้เอาไว้ค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวถึงเวลาแล้วก็จะไปยื่นเรื่องนะคะ ทีนี้ เจ้าหน้าที่ก็น่ารักอีกแล้ว บอกความน่ารักของท่านเจ้าหน้าที่ตลอด <laughs> เพราะบริการดีมากเลยค่ะนะคะ ก็ก็จะเปิดนะคะ ของคนที่เอาเอกสารเนี่ยไปยื่นขอทะเบียนเล่มเหลือง อ่ะน้องเข้ามาดูนี่นะ มีอันนี้ อันนี้ อันนี้ หรือถ้าเราจำไม่ได้ก็ไปอ่านในอินเทอร์เน็ตละกันนะ <coughs> และที่สำคัญคือว่า เขาก็บอกว่าให้เอาผู้ใหญ่บ้านมาแล้วผู้ช่วยมาหนึ่งคนนะ เป็นพยาน แล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนเป็นสามคน ต้องมีพยานด้วยนะ ก็เลยบอกว่าพี่หนูว่าเพิ่งมาอยู่ยังไม่ค่อยคุ้นกับใคร ยังไม่รู้จักผู้ใหญ่บ้านยังไม่รู้จัก อ่ะงั้นพี่จะให้เบอร์โทรไป อ่ะแต่ พี่เออเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเขารู้เพราะมีคนมาทำเยอะเขารู้ว่าเขาจะต้องมาเออมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ ก็ให้เบอร์โทรมาก็ดีใจเนาะก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็มีเอกสารอีกสองอย่างที่สำคัญคือ พาสปอร์ตของสามี เป็นภาษาอังกฤษหน้าแรกที่มีรูปสามีจะต้องแปลเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ เอ่อใบอะไรอ่ะ ใบเกิดนะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะ <coughs> อ่ะนี่เนาะ เนี่ย เนี่ยเป็นข้อมูลนะ เจ้าหน้าที่ที่อะไรอ่ะ เจ้าหน้าที่ที่เอ่อ สำนักงานไอ อำเภอน่ะ ให้มาเลยนะคะ ก็ติ๊กให้มาเลยว่านี่นะพาสปอร์ตเนี่ยนะ คุณจะต้องไปแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ใบเกิดของสามีนะคะ ไม่ใช่ของตัวเองใบเกิดของสามีก็จะต้องไปแปลเป็นภาษาไทยค่ะนะคะ ก็บอกก็เราก็มาอยู่เราก็ไม่ค่อยรู้เนาะพี่คะเออพี่ทราบเออสำนักงานที่แปลเออภาษาไหมคะ พี่เขาก็บอกโอเค ถ้าเกิด ไม่รู้ก็เดี๋ยวพี่อ่ะให้ให้เบอร์โทรไปแล้วกันไปโทรคุยกันเอง อืมโอเค ก็ไปโทรไปคุยนะคะ <coughs> ก็มีคนรับแปลก็สะดวกค่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปค้นคว้าหาในอินเทอร์เน็ต หรือว่าไปเดินหาตามเอ่อช้อปปิ้งหรือช็อปอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็ให้มาก็น่ารักมากบริการแบบประทับใจที่สุดเลย อืม แล้วก็บอกเนี่ยแหละค่ะ ให้เราเตรียมอะไรบ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะคะ รูปนะคะสองนิ้วเจ็ดรูปนะคะ <laughs> ที่นี่ นี่แหละค่ะ ให้มาหมดเลยนะ เนี่ย ดีมากน่ารักมากแล้วทีนี้ มีอยู่อย่างหนึ่งที่เอ่อเจ้าหน้าที่บอกว่า เจ้าหน้าที่บอกว่า น้องยังทำไม่ได้นะคะตอนนี้บอกทำไมล่ะคะพี่ คิวเยอะค่ะ คิวเยอะแล้วมันจะมีปัญหากับเรา ตรงไหนทราบไหมคะ มันก็จะแนะนำดี ตรงที่เราจะไปขอใบรับรองไอ้ หนังสือรับรองที่พักอาศัยอะที่ว่าเราไปถามตมที่ว่าจะต้องไปขอที่นั่นน่ะ ที่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายห้าร้อยบอกว่ามันใช้ได้แค่สองเดือน แล้วน้องรอไปอ่ะถ้าเกิดมันมากกว่าสองเดือนน้องก็ต้องไปทำใหม่ต้องไปเสียเงินใหม่ฉะนั้นรอพี่เรียกคิวแล้วกันนะอ่า เอาจดเบอร์โทรไว้เดี๋ยว เอ่อพี่ทำของคนอื่นหมดเรียบร้อยถึงคิวน้องพี่จะโทรมาหา ว่าโอเค เตรียมให้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้แล้วก็มาทำได้เลยนี่ ขอบพระคุณมากเลยค่ะแนะนำดีมากนะคะ เพราะว่าก็มีตัวอย่างนะคะว่า มี ชาวต่างชาติท่านหนึ่งก็ไปขอใบรับรองมาแล้วเนี่ย คือหมดเวลาไงคะเวลาที่ต้องใช้ใบรับรองนั้นหมด ก็ต้องไปทำใหม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาก็ต้องหงุดหงิดอยู่แล้วเพราะเสียเพิ่มใช่ไหมคะทีเนี้ยก็ดีเหมือนกันค่ะพี่แนะนำพี่แนะนำดีมากเรียกว่า convenient สะดวกสบายมากเลยค่ะนะคะ แล้วคนนี้อะไรอีกล่ะคะเนี่ย จะบอกว่าอะไรอ่ะ พี่แมวไม่เคยไม่เคยเอ่อ ได้รับความเอ่ออะไรอ่ะ ความสะดวกสบายเกี่ยวกับการบริการเลยนะคะ ตอนแรกพี่แมวคิดว่าโอเคเรามีสามีต่างชาติไปทำอะไรเนี่ยมันจะต้องยุ่งยากมากเหมือนกับคนอื่นที่เขามีปัญหาแต่พอพี่แมวไปจริงๆสำนักงานที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นตมไม่ว่าจะเป็นอำเภอไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะสถานเอ่อแบงค์ที่เราไปติดต่อขอใบรับรองอะไรต่างๆสะดวกสบายค่ะท่านผู้ชมคะแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากค่ะไม่ยุ่งยากเลยดีมากหรือว่าเราโชคดีก็ไม่รู้นะคะเราอยู่ที่นี่ <laughs> ค่ะเอาละค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เจ้าหน้าที่แนะนำพี่แมวมาว่าอ่าเดี๋ยวค่อยไปทำเดี๋ยวจะโทรกลับอะไรอย่างนี้ถึงตอนนี้แล้วเนาะเออจะโทรกลับอืม เสร็จเรียบร้อยพี่แมวก็มาอธิบายให้สามีฟังอย่างโน้นอย่างนี้อะไร ฝรั่งอะนะคะ โอ้ยอะไรมากมายอะไรจะต้องเอาคนนู้นคนนี้มาเป็นพยานก็เป็นปกตินะคะของกฎระเบียบของเขาแต่บางทีสามีอาจจะไม่เข้าใจบน ฉันไม่ทำแล้วอย่างนู้นอย่างนี้เออ อ่ะไม่ทำเรื่องของเธอนะเออเผื่อมีประโยชน์ทำไงอ่ะใช่ไหม <laughs> บ่น ฝรั่งอ่ะเป็นอะไรยุ่งยากที่ผมบอกว่าโอ๊ย ไปจ้างเขาทำดีไหมเนี่ยจ้างอะไรอ่ะออฟฟิศที่เขารับทำวีซ่าเขาทำให้ทุกอย่างบอกก็ตามใจเธอเธอไม่อยากหาประสบการณ์ด้วยตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นเธอก็ไม่รู้หรอกไปจ้างเขาเธอคิดว่ามันสะดวกสบายเออใช่เขาทำให้หมดเธอมีประสบการณ์ตัวเองเนี่ยดีกว่าใช่ไหม รถเราก็มีก็ไปสิเออ แย่งแย่งแย่งกันนี้ตลอดค่ะ เข้าใจเลยนะคะ ใครที่มีสามีฝรั่งแล้วต้องไปเดินเรื่องเกี่ยวกับสถานราชการหรือว่าสถานที่ต่างๆที่ต้องใช้เอกสารและก็ใช้บุคคลที่การันตีหรือรับรองเข้าใจค่ะนะคะ เอาละค่ะนี่แหละค่ะนี่ก็คือการแนะนำของเจ้าหน้าที่นะคะที่อำเภอนะคะน่ารักมากนะคะอืม แล้วก็ พี่แมวไปแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องเอ่อขอใบเอ่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็เปลี่ยนคำ นำหน้านามเป็นนางนะจากนางสาวเป็นนางก็ง่ายค่ะนะคะเอ่อตำรวจก็ให้บริการประชาชนดีมากดีจริงๆดีมาก อ่ะพี่แมวก็ต้องเก็บเอกสารพวกนี้เราไว้นะคะถึงเวลาจะต้องนำไปยื่นค่ะนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะท่านผู้ชมคะ เราเข้าหาเจ้าหน้าที่เลยนะคะถ้าไม่มั่นใจเนี่ยพี่แมวไปทุกที่เลยค่ะตม.อำเภอธนาคารแล้วก็จะได้ใบนี้มาเลยเรายิ่งเข้าใจไปใหญ่เลยนะคะพอเขาให้มาเลยอ้าวเอกสารที่ต้องเตรียมมีอะไรอันไหนที่สำคัญที่คุณต้องไปแปลอะไรอย่างเงี้ยโอ้ติ๊ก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 อืม แล้วเขาก็จะให้ดูตัวอย่างด้วยนะคะ ว่านี่นะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เอกสารพี่แมวถามเขาว่าอุ้ยพี่คะทำไมรูปใช้ถึงเจ็ดใบ บอกว่าเนี่ยก็ดูสิว่ามันต้องติดอะไรบ้างมันต้องมีหมดมันต้องรอบคอบ ก็ใช่ค่ะกฎระเบียบของเขาเราก็ต้องเคารพในกฎระเบียบของข้าราชการด้วยนะคะเขาทำงานเขาก็ต้องรอบคอบไม่งั้นก็ก็จะต้องโดนว่าเนาะทำไมรอบคอบ พี่แมวก็เลยว่าโอ้โชคดีเนาะเราไปถึงที่เองมีคนแนะนำนะ อ่ะมาต่อค่ะเมื่อกี้สามีทำงานเสียงดังขอต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะไม่น้อยก็มากนะคะสำหรับ ท่านที่เตรียมตัวรายงานตัว เก้าสิบ วันและก็หาข้อมูลเกี่ยวกับสมุดเล่มเหลืองนะคะทะเบียนบ้านเล่มเหลืองที่จะให้สามีทำเนาะค่ะถ้าเกิดอย่างไรก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามคลิปข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่เนาะคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ